อ้าว สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้เนาะ สิพามาเบิ่งยางเนาะ ยางขี้ นี่ นี่คือยางขี้เนาะ อันนี้เฮ็ดขี้เด้อ บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดแผ่น ก็สิประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ยางบ่ได้หลายเนาะ ช่วงนี้บ่ได้ค่อยได้ตัด นี่เนาะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งคร่าวๆ บ่ค่อยได้มีเวลาอัปคลิป ช่วงนี้ก็ติดภารกิจหลาย นี่เนาะพี่น้อง นี่คือเฮ็ดขี้เนาะ เฮ็ดขี้ แต่ว่าเฮ็ดแผ่นมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันจะเป็นแผ่นแบบงามเลยนะ แต่ว่าราคามันก็สิแตกต่างกัน ยางขี้ก็โลหนึ่งก็ ก็หม้องซาวบาทนี่ล่ะ ก็บ่ได้แพง อืม กรีดจนอยากตายพี่น้องเอ้ย ทุกมื้อ บางทีก็พี่ใหญ่ลง ทุกคนรู้จักพี่ใหญ่อยู่บ่ อ่า แต่ว่าคนแถวจันทน์จะรู้จักพี่ใหญ่หลายเดะ คนแถวนี้ เพราะว่าพี่ใหญ่คือช้างนั่นเอง มื้อน่ะก็ลงกรีดยางอยู่ดีๆพี่น้องเอ้ย มายืนอยู่ทางหลัง บื้ย บ่อยากว่าดอก กรีดยางอยู่ดีๆ ยืนอยู่ทางหลังเลย กรีดไปกรีดไปสองคน กรีด กรีดไปเวลาเพิ่นย่างมานี่ก็บ่ค่อยได้ยินเดะ ย่างมา ย่างไปผัดยืนอยู่ทางหลัง กินใบสับปะรดอยู่ ใบมังนัดหั้นล่ะ ยืนอยู่ทางหลัง นี่เนาะ อันนี้คือ ยางแผ่น นี่คือยางแผ่นเด้อ นี่ เป็นลาย ก็จะเป็นลายประมาณนี้เนาะ นี่เป็นลายประมาณนี้ตากใส่ฮาว มันแห้ง พอมันแห้งปุ๊บ พอมันไอ้เขาเอิ้นหยังวะ มันสมังหั้นนะ แล้วค่อยเอาขึ้น ขึ้นสู่โรงเนาะ นี่ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง อ่า วิธีการเฮ็ดอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็ตอนเฮ็ดก็อาจจะเป็นคลิปหน้า เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่าตอนเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแนวใดแหน่ ก็น่าจะเป็นรอบหน้าพู้นแหละ อี พี หน้า อี พี นี้ก็สาธิตไปคร่าวๆซะก่อนเนาะ <coughs> นี่ หลังจากเราได้กรีดมาแล้วเนาะ เก็บน้ำยางมาแล้ว เราก็จะเอามาตั้งไว้นี้ นี่เห็นบ่พี่น้อง ตั้งไว้นี่ แล้วก็แล้วแล้วก็เอามาผสมน้ำกรดกับน้ำ โดยถอกใส่ถาดตัวนี้ ถอกใส่ถาดตัวนี้แล้ว แล้วก็หลังจากที่มันได้ที่แล้วก็มันสมังหรือว่ามันอิหยังแล้ว แล้วเราก็เอามาตบใส่เครื่องตัวนี้เนาะ หม้อนี้จะเป็นเครื่องตีเครื่องตบ หม้อนี้ ตีแล้วแล้วก็เราก็จะนำมา อ่า เข้าเครื่องหม้อนี้ต่อ นี่เครื่องรีด เราจะรีดออกมาให้มันเป็นแผ่นบางๆ ประมาณสองรอบนี่แหละพี่น้อง แล้วแล้วก็มาตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องลาย หมอนี่จะเป็นออกลาย ลายเราจะเข้าอยู่สองรอบ เข้าลาย แล้วมันก็จะออกมาเป็นแผ่นที่เห็นเมื่อกี้นี่ แผ่นที่เห็นคร่าวๆเมื่อกี้นี้ อือ อันนี้ก็คือสาธิตคร่าวๆ ส่วนเวลาเรากรีดแล้วมันจะมีขี้ฟองเนาะพี่น้อง นี่เด้ อันนี้คือขี้ฟอง เขาเอิ้นขี้ฟองแบบที่มันเป็นเศษจากเราเฮ็ดหั้นนะ จากเรากรีดหรือบ่ หรือว่าจากเราเฮ็ดแผ่น มันจะเป็น อ่า เขาเอิ้นขี้ฟองอยู่พี่เนาะ บ้านเราก็เอิ้นขี้เหลือมันนั่นแหละ ขี้เหงื่อมันน่ะ เออ ประมาณนี้เนาะ สาธิตให้เบิ่งคร่าวๆ พู้นเด้อ บ่อนโรงตาก อันนั้นก็ อันนั้นก็บ่อนอยู่พี่น้อง เอ้า ก็สิบ่มีหยังหลายเดะ ก็สิขอลาขอจากไป เดี๋ยวแล้วสิถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึ่ง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี